สวัสดีจ้า ต่อกับ EP 2จ้า EP 1ยายกินพริกไปละ4เม็ดเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเม็ดที่5นะคะ ต่อ EP 2เลยนะคะ นี่ค่ะ พริกกี่นะคะ มาดูกันว่า2 EP ยายจะกินพริกกี่เม็ดจ้า นี่ โหระพายอดเก่า นี่ยายจะเอาไปไว้เฮ็ดเกษตรมือสองจ้ะ โหระพากับก๋วยเตี๋ยวมันเป็นอีหยังที่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคนที่ตามมากินก๋วยเตี๋ยวนำยายติ๋ว EP 2นะคะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC ทุกคน 2,000 คนเลยนะคะ ที่มาติดตามยายติ๋ว EP 2ด้วยกันจ้ามาดูซิว่ายายติ๋วจะกินหมดไหม น้ำถือบ่พริก หอมขึ้นดังเลยจ้ะ ยายติ๋วเป็นคนที่กินผักเก่งเด้อจ้ะเด้อ หาละ เม็ดที่6จ้ะ เม็ดที่6เด็ดกวน ใส่ถั่วฝักยาว
ข้าวผมไม่อยากอาบน้ำ ผมก็มากัน
กะปิ แซ่บจ้ะ หอมก็หอมหอมเด้อ ยายซอยหอมใส่ ไปเด้อบัวไหลเด้อ กินยังบ่แล้วกลับเยอรมันไปเลยบัวไหล พาไปสืบข่าวน้องแอนให้ดูเป็นยังไง แม่ก็ไปเปิดไปเมืองป่าเห็ดให้อยู่เด้อ เห็ดออกแล้วออกมาเก็บเห็ดได้แล้ว โอ้ยลืมนับแล้วเด้อจ้ะ นับต่อให้ยายได้เด้อนี่อีกเม็ดหนึ่งจ้ะ บ่หกกับเจ็ดนี่ละจ้ะ คำโอโอ โอ้ย เผ็ด หักแซ่บจ้ะบ่แม่นว่ากินนั่นเด้อจ้ะเด้อ กินให้แซ่บจ้ะ ท่านกินบ่เผ็ดยายบ่แซ่บจ้ะ ท่านได้กินเผ็ดๆแล้วมีแห้งจ้ะ ตำบักหุ่งคือกันของยายติ๋วนี่ ตำบักหุ่งยายติ๋วบอกเลย บอกลูก ใส่พริกตำแหลกๆเด้ออย่าตำเป็นเม็ดมะลุกโคเค้กบ่เอาเด้อ ท่านมักเผ็ดต้องตำแหลกๆ ยายติ๋วมักใส่ตำแหลกๆจ้ะยายติ๋วก็เห็นอยู่เนาะถนัดไผถนัดมัน อ่ะพริกยายเสื่องใส่ในนี่เด้อกับนั่นพวกผัก มาจ้ะ จ้ะ ยายสต็อปกินให้มันเหลือหน่อยไว้ ยายอยากกินให้เบิดให้เมืองใน EP 2นี่จ้ะ30 กีบนะคะ ได้มั้ง ยายกินผักหลายๆเหลือซ้ำนี่แหละจ้ะ <laughs> ผักกาดหอมเบิด อ่อนซ่อนสีดีกับสีเสือนะพี่น้อง เนื้อเอาไปกินที่หลังของแซ่บ ลูกชิ้นลูกชิ้น เบิดจ้ะ เนื้อ ฟ้าวกินใส่เวลาจ้ะบ่คุยได้อจ้ะเด้อ ลูกสุดท้าย เบิด สดน้ำสดท้ายก่อนลูกชิ้นยังบ่เบิด ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจมากินก๋วยเตี๋ยวยายติ๋ว2 EP เลยจ้ะ EP 1 EP 2เนาะค่ะเนาะ อยากจะได้รู้ว่ายายติ๋วกินเบิดบ่จ้ะนี่ละเหลือซ้ำนี่ละจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้า